สัมภาษณ์ไปสัมภาษณ์อะไร
ว่าบล็อกตาสีเขียวเพราะว่าเรามาไทยรัฐไง
เป็นตา
ตานกแก้ว
อันนี้ตานกแก้ว รักไทยรัฐรักไทยรัฐค่ะ
รักไทยรัฐ
รักไทยรัฐค่ะ
บล็อกตาก็เขียว
I love ไทยรัฐ I love ไทยรัฐ
I love ไทยรัฐ
ตอนนี้เรามาทำอะไรครับ เราอยู่ที่ไหนครับ
เราอยู่ที่ไทยรัฐค่ะ
นี่คืออะไรครับ
เจออีกแล้วของฝาก
อันนี้ อ๋ออันอันนี้อ๋อโชว์ไปแล้วเนี่ย
รอบที่สองแล้ว
เอามาให้เอามาให้ใครครับ
ของฝากจากอ่า
มหาสารคาม University หรอ
บ้านหนองแควช้างเป็นแบบสินค้าโอท็อปเลยนะ ทอมือด้วย
เก่งอ่ะ
หนึ่งวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เรามีข่าวสดไปแล้ว สิบแปด ชั่วโมง ทุก
เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยผีของไทยรัฐมีหลายหน้าตามาก
ปากที่ล่าปากของเธอที่ใช้ไม่ได้แต่งหน้ายังยังสวยขนาดนี้ อ่าเห็นไหมล่ะ
นี่
เออ
นี่
เพราะกล้องมันชัดมาก แข่งกันได้ในเวลา นาทีครับ
ของนายทักษิณชินวัตรเดินทางเข้ามาจอดที่บริเวณด้านข้างของตึกพรรคเพื่อไทยในครั้งนี้นะครับ หลังจากนั้นเจ้าตัวก็รีบลงจากรถ โดยทีม
รายการข่าวใส่ไข่นะคะทุกคน แต่ว่าตอนนี้พี่ๆเขายังไม่มาเขาจะมาอีกหนึ่งชั่วโมงค่ะ
จะได้ยินไหมนะ
ไม่ได้เจอหรอกค่ะ
โอ้
ห้า สี่ สาม สอง คิว
ข่าวใส่ไข่สด
ไม่ เออ
ข่าวใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะ
สำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ
ใช่ค่ะสำหรับทัวร์วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วอยากรู้ว่าเราจะมีอะไรต่อคอยติดตามกันพรุ่งนี้นะคะ
ค่ะติดตามตอนต่อไป ซึ่งก็คือคลิปเดียวแล้วแหละ
ใช่
แค่พรุ่งนี้ จ้า
ในชู
มันไม่คิว
น่ารัก
อันนี้ของฝากอีกแล้ว
เอาไปฝากใครคะ
ฝากพี่ๆ TCDC ค่ะ
อุ้ย Do not touch
ดูเท่มากเลย
เท่มาก
นี่อันนี้อันนี้เราอะ
เราชอบสีดำมากแล้วอันเนี้ยดูเขาใช้เป็นสีแบบว่ามีความเป็นดำด้านๆนะทุกคนดูมันแบบ
Do not touch Do not touch
โอเคค่ะ
อะไร
ระวังไปชนพี่
น่ารักมากไอ
น่ารัก
เพลงเขาทำมาเนี่ย
อันนี้ เป็นเป๊ป
เป็นเหมือนกระเบื้องเลย
เหมือน
กระเบื้อง
เขาบอกว่าเป็นสารสกัดจาก
เพลงดีนะเพลงดีนะ
สาหร่ายหมายถึงอันนี้หรือเปล่า
แบบโดนเส้นเลยอ่ะ
อ๋อ อันนี้
อ๋ออนุญาตถ่ายรูปได้ไหมครับ
อ้าวอันนี้
ได้ค่ะ
ถ่ายอันนี้นะ
ครับผม อันนี้นี่ค่อนข้างดังเลยเป็นสีจากธรรมชาติ
สีจากธรรมชาติ
จากจากท้องถิ่นจากพืชท้องถิ่น อันนี้ก็จะบีบบีบ
ออกไหม
ไม่ออกค่ะ เอ้ยอาจจะต้อง นะ นี่นี่ไงออกอยู่นะนี่ไง
ออกไหม อ๋อนี่
มันออกนะ
ต้องมั่นใส่กระดาษเท่านั้นมันถึงจะออกอ่ะเอ้ยเหมือนหินอ่ะ
ใช่ ใช่ไหมล่ะ มันเหมือนสบู่
โอ้ยโอ้ย เออเออ
ใช่ไหมเหมือนสบู่ใช่ไหม
อืม
texture
รู้สึกมันแข็งแต่ว่ารู้ว่ามันยืดหยุ่นอ่ะ
ถูก เดี๋ยวเอาสีแบบจี๊ดจ๊าดมาลองให้ดู สักครู่นะคะ นี่นี่ตรงนี้นะตรงนี้นะ นี่ เขาไม่เห็น แต่ว่ามันนี่ไงมันขึ้นอยู่นะในกล้องอ่ะมันเห็นอยู่นะ
จาง
จางๆ เพราะมันเป็นสีเดียวกันกับอันนี้
กะเพรา พะพะแนงเหรอ
ๆมันมีถั่วฝักยาวนะ
ผัดอะไรอะผัดเต้าหู้ผัด
น่าจะผัดเผ็ดผัดเผ็ดถั่วฝักยาว
สามชั้นเหรอ
สามชั้นใส่ถั่วฝักยาวใช่น่าจะใช่
อันนี้ผัดผัก
เอาอันนี้อันนี้คืออะไรอ่ะเขาให้เราแตะได้เหรอ
อันนี้ก็ผัด ไม่
เฮ้ยแต่ว่าทำได้ไงอะดูดิถ้าอันนี้แบบเล็กๆอะ
อืมงานละเอียดมาก
ใช่ไหม
เนยไหมรสชาติมันก็จะแบบว่าแน่นๆหน่อยใช่สามอันเนี้ยจะเป็น base นมครับอันนี้จะเป็น base แบบอ่าเชอร์เบตซอเบต์มันก็มีความแบบน้ำแข็งน้ำแข็ง icy icy หน่อย แต่ว่าวันนี้แบบว่าของงดขายก่อนเพราะความเย็นมัน drop ไปนิดนึงใช่
อ๋อ
กลัวเดี๋ยวจะแบบไม่สบาย
ไม่นะ
เอสลิงนี่ไง
Yes, but uh, I
มา เริ่มเล่นกันเลย
มาเลย
เป็น ไอ เอส ที เจ มาดูเฉ
I
I S T J จะเหมาะกับซีอิ๊วเค็ม
ว้าว
ตาสั่งสั่งหี สั่ง
สั่ง
สั่งฮี
ฮี <laughs> สั่งฮี
สั่งฮี นี่แปลว่าแบบเป็นคนติดเค็ม ก็วันนี้ก็จบภารกิจที่ ที ซี ดี ซี กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้
ก็ถึงแม้จะอดกินไอติมก็ตาม
ถูก แล้วเราค่อย ค่อยมากินใหม่
เมื่อไหร่
ไปกันเลย
มีโอกาสเราก็จะได้กลับมากินนะคะขอบคุณสำหรับวันนี้มากๆขอบคุณที่ที่พาเราเดินช็อป
ถูก ถูก ทุกคนที่ support เราในวันนี้
ขอบคุณมากๆเลย
นี่ค่ะ อุ้ยน่ารัก
ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ที ซี ดี ที ซี ดี ซี
เย้
พูดผิดบ๊ายบายค่ะ